เป็นค่ะ ปีอ่ะ อายิ้มหน่อยค่ะ น้องแนน
กูทำไมไม่รูปท้องอ่ะ นี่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 
อายิ้ม ยิ้มให้ผู้บ่าวหน่อยค่ะ <laughs> คุณนายพัดนะคะ
วอนโบกีมาทางนี้ค่ะ มารับซอง
หมายเลขหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวจะได้เอาถ่ายรูปสวยๆ
เดี๋ยว สมาชิกเราเยอะมากเลย สมาชิกเราเยอะมากเลยอ่ะ อายิ้มค่ะยิ้มยิ้มผ่าน
เอาค่ะ อยู่นี่อยู่นี่ นี่เดี๋ยวจ่ายนี่ โอ้รับเหรียญทำไม รับเหรียญมา
วุ่นวายจริงๆ อันนี้ถ่ายเป็นวิดีโอก่อนนะคะ ยังไม่ไลฟ์สด <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปปีใหม่ปีหกสามก่อน คุณทองคะ อันนี้คุณทองนะคะ คุณทองพี่ใหญ่เรานะคะพี่ใหญ่เราใหญ่มากที่สุดเลย
ใหญ่มาก
สองสามเก็บก่อน บันทึก สแคปหนึ่ง สองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวยไหม
สวัสดีค่ะ สามสาวนี่ชื่ออะไรบ้างเอ่ย
โรซี่ค่ะ น้องแพลวค่ะ
น้องอะไรคะ
แนนค่ะ
น้องแนน ติ๊กต็อกค่ะ
วันนี้จะมาทำอะไรคะ
วันนี้นะคะ จับฉลากของขวัญได้รางวัลที่หนึ่งนะคะ เอาเลขหนึ่งที่หายไปไหน
ได้เยอะอ่ะ
มันกลับหัวนี่ค่ะ ได้รางวัลที่หนึ่งนะคะ
ไหนลองแกะดูสิคะมีอะไรบ้างข้างใน
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ โชคดีตั้งแต่ต้นปีเลย
แกะดูสิคะ
ดูก่อนนะคะ ลองแกะดูก่อน
วิถียูทูบเบอร์
ลุ้นมากลุ้นมาก ลุ้นมากเลย
ไหนดูซิ ลุ้นค่ะ
โอ้ยทำไม สวย
กันได้ยังไงล่ะ
ดูสิ หนักๆนะนี่ หนักจังเลยอ่ะ
มันมีอะไรข้างในไหนดูสิคะ
น่าลุ้นมากลุ้นมาก
น้ำ
เดี๋ยวเราต้องแกะดูก่อนนะคะเราต้องแกะดูก่อนนะคะทุกคน
ตื่นเต้นจังเลยค่ะ
ตื่นเต้นจังเลยดู
ปอตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นมากเลยค่ะ
น้องปอก็ตื่นเต้นค่ะดูสิ
โอ้ยมันก็ไปลิฟต์นู้นนะคะอะไร
ดูนะคะ อะไรเอ่ย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ทองคำหรือเปล่า
เงินเงิน
ทองหรือเปล่าคะ
อะไรอะ
เงิน
อะไรอ่ะทำไมเยอะแยะมากเลยอ่ะ
ล้วงเร็วได้กี่หมื่นได้กี่หมื่น
ทองคำแท่งหนึ่งบาท
อื้ออื้อยังจ่าเพชร
ค่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้
ไปแล้ว
ตังค์นี่จะตัง
แกะดูหน่อย
หนักๆนี้ไม่ใช่อะไรนะคะหนักๆหนักๆนี่คือเหรียญ
เหรียญค่ะ
นี่นะคะ
ไหนดูสิคะข้างในมีเท่าไหร่
ไหนออกมาแล้วค่ะเดี๋ยวดูก่อนนะคะ
กล่องเศรษฐ
ไม่คงไม่กินแล้ว
ี
กล่องเศรษฐีรางวัลที่หนึ่งนะคะ
เก้า ดูนักยูทูบเบอร์อยู่
แกะค่ะ
เอา โอ้ยนี่ไง
อุ้ยเยอะนะคะ
นี่ไงนี่ไงคะนี่ไง
กี่ล้านคะกี่ล้าน
ดูนะคะ
ล้วงออกมาเลยค่ะ
ล้วงออกมา
ล้วงออกมาเลยค่ะ
นี่นะคะ มาเศรษฐีจริงๆเลยเศรษฐีไปยี่สิบ
เทเทเทให้ดูหน่อยสิคะกี่ร้อยล้าน
เศรษฐีโอ้หลายร้อยล้านมากเลย
อุ้ยเยอะ
ใครใครไม่มีตังค์นะคะเอามาแลกได้เลยนะคะเอามาแลกกับเจทัสซี่ได้เลยนะคะวันนี้เป็นเจ
ตัวหนีบ ว่ามันบวมเต็งไม่หายเลยที่บวม
เดี๋ยวดูค่ะล้วงออกมาสิคะเยอะไหม
นะคะวันนี้เป็นเจนะคะเยอะจังเลยนะดูสิ เยอะเยอะมากเลยเอ้าหล่นก็มีนะ
วางไว้ค่ะวางไว้ค่ะเจ๊
อะไรค่ะแม่ไม่เป็นไร
อันนี้เยอะมากเลยนะคะดูสิคะดูไปยี่สิบ ไปยี่สิบค่ะเยอะมากดูเยอะมากยังไม่หมดค่ะยังไม่หมด
เยอะค่ะ เยอะมากค่ะมีโอ้ยมันยังเหลืออยู่ค่ะยังเหลืออยู่
เหลือเต็มกล่องเหลือเต็มกล่องยังไม่หมดนะคะ
เยอะมากเลยค่ะเร็วค่ะ
อ๋อ
นี่กระเป๋าใส่ตังเหรียญใช่ไหม
โอ้ยรู้สึกว่าร้อนจังเลยวันนี้
โอ้ยวันนี้ต้องเรียกเจนะคะวันนี้ต้องเรียกเจทับนะคะทุกคน
ร้อนมากเลยใช่ต้องเรียกเจทัสซี่นะคะวันนี้
ระวังแบงค์แบงค์ร่วงมองไม่เห็นและเคียวเหมือนกันเลย
แบงค์ร่วงมองไม่เห็นเลยอ่ะ เดี๋ยวเจทัสซี่นะคะวันนี้ต้องเป็นเจทัสซี่
เอาออกมาให้หมดเลยค่ะ
เจทัสซี่นะคะวันนี้นะ
ขอขอเชยชมเหรียญทองหน่อยค่ะ
ขอเชิญชมเดี๋ยวเจทัสซี่ต้องเอาใส่ในกระสอบก่อนนะคะนี่นะคะวันวันวันนี้
ใช่ค่ะ
วันนี้คือจับฉลากได้กระเป๋านะคะมาหอบใส่เงินโดยตรงเลยนะคะดูดูนี่ค่ะนี่ค่ะ
ดูค่ะโลต้าค่ะโลต้า ใส่ลงไปเลยค่ะ
กระสอบเงินนะคะกระสอบเงินเจทัสซี่ค่ะดูสิคะ
โอเค
ยังไม่หมดนะคะดูทุกคนยังไม่หมดเลย
เทเทโชว์เทโชว์เทโชว์
ใช่ยังไม่หมดยังไม่หมดดู
เยอะมากค่ะ
ดูนะคะเยอะมากเลย
เยอะมากค่ะ
แต่พี่มัน ว่าเวลา
เนี่ยค่ะ
ยังไม่หมดนะคะ
เอาออกยังไม่หมดนะคะ ป๊าดรวยมากเลยวันนี้โอ้รู้สึกว่าร้อนอะไรอย่างนี้ร้อนเงิน
เดี๋ยวดูนับนะแม่เท่าไหร่
ไม่วาง
ติดตามพี่ทัดซี่ได้ที่ช่อง YouTube นะคะ
กระเป๋าเงินไงวางไม่ได้ บกมือหน่อยบกมือหน่อย
ช่องทัดซี่สไตล์นะคะ
มีแต่ตังไทยอ่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ขอตังโกโกลาสักหน่อยเนี่ย